ดวงประจำวันสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนเกิดวันเสาร์คะต้องบอกว่าวันนี้จะเป็นวันที่คุณจะมีอารมณ์ใจร้อนหงุดหงิดมากๆเลยนะคะ ระวังอารมณ์ของคุณด้วยนะคะ ปกติคุณเองจะเป็นคนนิ่งๆมีโลกส่วนตัวสูง แต่วันนั้นมันเรียกว่ามันไม่ใช่คนที่เกิดวันเสาร์ตัวจริงนะคะ มันมีบางอย่างมาทำให้คุณปี๊ดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วคุณก็จะเหมือนกับว่า ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้ว อยากจะออกไปจากตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าออกไปนะ บอกได้เลยว่าไปอยู่กับเพื่อนฝูงได้ก่อนนะคะ อย่างน้อยคุณจะมีเพื่อนที่คอย support คุณนะ มีน้ำใจไมตรีรวมทั้งครอบครัวคุณด้วยนะคะ แต่มันจะเป็นวันที่คุณเซ็งๆนะแบบหงุดหงิดอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ